ขอโทษที่ทำให้รอนะครับคุณลูกค้า คุณฮารุใช่ไหม ขอโทษที่ทำให้รอนะครับงั้นเหรอ รู้ไหมว่าฉันรออยู่ที่นี่มาหกชั่วโมงแล้วนะ แค่พิจารณาเรื่องเงินกู้ทำไมถึงใช้เวลาตั้งครึ่งวันเลยล่ะ แล้วก็ไม่เห็นจะมีคิวก่อนหน้าฉันเลยนี่นา เพื่อนร่วมงานของฉันรอจนหลับบนโซฟากันหมดแล้ว เป็นเหตุผลของธนาคารน่ะครับ ช่วยเข้าใจด้วยนะครับ จะว่าไปสถานการณ์ของคุณฮารุตอนนี้ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เรียกร้องอะไรกับทางธนาคารได้เลยนะครับ เอ่อ ถ้าอยากได้ความช่วยเหลือจากธนาคารอย่างน้อยก็ช่วยรออย่างใจเย็นซะหน่อยเถอะครับ เออ จะบอกว่าตรงนั้นนอนไม่ได้นะครับ ผู้คุม ปลุกคนเร่ร่อน อ้อ ไม่สิ คุณลูกค้าทีครับ นี่ ตื่นได้แล้ว เฮ้ย อะ อะไรเนี่ย ขอโทษค่ะ เป็นความผิดของฉันเอง ฉันรอจนง่วงไปเลยเผลอหลับไปค่ะ ขอเช็คข้อมูลหน่อยนะครับ ชื่อลูกค้าคือ ริคุฮาชิมะ อารุ สังกัดสถาบันเกนเฮน่าชั้นปีที่สอง ตอนนี้เป็นประธานของหน่วยสารพัดรับจ้าง หกสิบแปด นี่บริษัทปลอมหรือเปล่าครับ ดูจากเอกสารแล้ว ตอนนี้การเงินถือว่าล้มละลายได้เลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่แบบนั้นนะ เรายังมีรายได้กันอยู่ แค่ตอนนี้ยังไม่มีงานจากลูกค้าเข้ามาเลยเท่านั้น แต่ในบริษัทมีแค่สี่คน แถมยังใช้ตำแหน่งผู้อำนวยการ หัวหน้า และพนักงาน นี่เป็นตำแหน่งที่ตั้งกันตามอำเภอใจใช่หรือเปล่าครับ หรือว่าคุณตั้งบริษัทมาเล่น ๆ กันน่ะครับ เออ คือว่า ต้องมีชื่อตำแหน่งแบบนั้นสิ ลูกค้าถึงได้เชื่อถือ แล้วทำไมถึงเช่าสำนักงานในราคาสูงเกินความจำเป็นล่ะครับ ควรหาสถานที่เหมาะกับสถานะการเงินของตัวเองสิ ก็ถ้าสำนักงานดูดีลูกค้าก็จะ หืม เฮ้อ คุณอารุ ถ้าเป็นแบบนี้เราคงให้กู้เงินไม่ได้หรอกครับ อะไรวะ ว่าอะไรนะ ลองหาอาชีพที่มั่นคงกว่านี้ไม่ดีกว่าเหรอครับ อย่างเช่น งานในตลาดแรงงานเช้ามืด ว่าไงนะ น่าหงุดหงิดชะมัด ถล่มธนาคารแล้วปล้นไปเลยดีไหม ไม่สิ แบบนั้นไม่ได้ ถึงจะปล้นธนาคารได้ แต่ก็คงหนีออกจากตลาดมืดไม่ได้อยู่ดี ผู้คุมตลาดออกตรวจตราพื้นที่กันเยอะซะขนาดนี้ แต่ว่าคนพวกนี้ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนี่นา พวกเราสี่คนน่าจะรับมือไหว แล้วหนีออกไปก็น่าจะได้อยู่นะ ไม่ได้หรอก ใครจะไปกล้าเป็นศัตรูกับตลาดมืดกันล่ะ น่าละอายชะมัด อุตส่าห์ตั้งใจเป็นสุดยอดผู้ร้ายในโคคิทอส แล้วนี่มันอะไรกัน ต้องมาเจอเรื่องน่ารำคาญจนปวดหัว ทั้งเรื่องเงินกู้อีกทั้งเรื่องกิจการ นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการซะหน่อย คนนอกกฎหมายที่ร้ายกาจไม่เกรงกลัว อะไรและผูกมัดกับสิ่งใดเลย อารุ คุณอารุ คะคะคะว่ายังไงคะ เออ ทางเราคงอนุมัติเงินกู้ให้ไม่ได้หรอกครับ ช่วยกลับไปทีเถอะครับ ว่าไงนะ เดี๋ยวก่อนสิ เกิดอะไรขึ้น ไฟดับงั้นเหรอ ใครปิดไฟ คอมพิวเตอร์ดับหมดแล้ว เสียงปืนงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทุกคนหมอบลง เอาอาวุธที่วางไว้ อาวุธวางไว้บนพื้นให้หมด ใครไม่ทำตามจะต้องโดนดุนะคะ แฮ่ๆ หมอบลงเถอะค่ะ ฉันไม่อยากให้ใครบาดเจ็บ ป ป ปล้นธนาคารงั้นเหรอ เหตุฉุกเฉิน เหตุฉุกเฉิน ฮึ ไม่มีประโยชน์หรอกน่า เราปิดระบบการรักษาความปลอดภัยที่แจ้งไปยังภายนอกไว้หมดแล้ว อือ นี่ ตรงนั้นน่ะ บอกให้หมอบลง ถ้าทำอะไรเหลวไหลละก็ได้ชิมลูกปืนแน่ ทุกคนอยู่เฉยๆเถอะค่ะ ได้โปรด แฮ่ๆ เป็นไปตามแผน งั้นแผนต่อไปหัวหน้าเฟลสั่งการได้เลย ค่ะ ฉันเหรอคะ คือหัวหน้าฉันนี่นะ หัวหน้าแก๊งคะ เหมือนบอสไง ส่วนฉันคือ น้องคริสติน่าจากกองกำลังหน้ากากมิสึกิ อะไรกันเนี่ย เราเป็นกองกำลังหน้ากากตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เชยชะมัด คุณเฟลน่ากลัวนะบอกให้ ถ้าไม่เชื่อฟังโดนดุแน่ อะ เอายังไงกลายเป็นหัวหน้าแก๊งไปซะแล้ว แบบนี้ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน แล้วจะไปเจอกับสภาน้ำชายังไง พวกนี้มัน เด็กอบิดอส ใช่พวกนั้นจริงด้วย แต่มีบางคนที่ไม่เคยเห็นด้วยนะ มาทำอะไรกันที่นี่น่ะ แล้วใส่หน้ากากมากันทำไม หรือว่าตั้งใจจะมาเจอพวกเราคะ ให้ฉันจัดการดีไหม ไม่ต้อง พวกนั้นไม่ได้มาที่นี่เพราะพวกเราหรอก คิดจะทำอะไรกันแน่ ปล้นธนาคารเหรอ แล้วอารุจังล่ะทำอะไรอยู่ ทั้งมุมกล้องวงจรปิด การทำงานของยาม หรือแม้แต่โครงสร้างภายนอกธนาคาร ทุกอย่างอยู่ในหัวฉันหมดแล้ว หากทำอะไรเหลวไหลล่ะก็ ฉันไม่ปล่อยให้รอดแน่ คนอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นกระเป๋าใช่มั้ย หยิบกระเป๋า หยิบมันมาใส่กระเป๋าซะ ครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ครับ เอาไปเลยครับ เงินสด พันธบัตร ทองแท่ง ผมจะใส่ให้เต็มกระเป๋าเลยครับ เดี๋ยวก่อน ฉันต้องการแค่บันทึกการเดินทางรถน่ะ นี่ครับ ผมใส่ให้เต็มกระเป๋าแล้ว อย่ายิงผมเลยนะครับ เฮ้อ อืม สุดมาก คนพวกนี้มาปล้นธนาคารตลาดมืดกันจริง ๆ เลยเหรอ แล้วหนีออกไปยังไงว่าแต่ นี่ยังมีคนนอกกฎหมายที่มีความคิดเด็ดเดี่ยวขนาดนี้อยู่อีกเหรอ นี่แหละมืออาชีพ ราวกับว่าเกิดมาเพื่อปล้นธนาคารงั้นแหละ ปล้นเสร็จภายในห้านาทีเองด้วย เท่ระเบิด คนพวกนี้คือคนนอกกฎหมายที่แท้จริง ซึ้งจนน้ำตาไหลเลย ยังดูไม่ออกสินะ แล้วทำไมทำหน้าเหมือนจะร้องไห้แบบนั้นล่ะ เฮ้ย แล้วพวกเราอยู่นิ่ง ๆ ตรงนี้จะดีเหรอคะ เราไม่จำเป็นต้องช่วยคนพวกนั้น แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะช่วยธนาคารด้วย อีกอย่างดูสภาพของอารุสิ ตอนนี้เราซ่อนตัวเงียบ ๆ ก่อนจะดีกว่า ค่ะ นี่ชิโระไม่สิ รุ่นพี่บลู ได้ของรึยัง อืม ได้มาแล้ว งั้นก็กลับกันได้แล้ว ทุกคนถอย บาย ขอโทษด้วยนะคะ ไม่มีใครบาดเจ็บตรงไหนเนอะ ลาก่อนค่ะ จับตัวไปให้ได้ ปิดถนน แล้วติดต่อผู้คุมตลาดเดี๋ยวนี้ จับตัวให้ได้